ต่อมาอีกห้าล้านปีหลังที่โมโรถูกจับท่านมหาเทพไคโอชิน ก็ถูกจอมันบูดูดกลืนเข้าไปครับ โห รู้หรือเปล่า เบชิต้า
ไม่รู้เฟ้ย
ความหวังหนึ่งเดียวของพวกเราก็คือ ดึงเอาความสามารถของท่านไคโอชิน เฮ้ เจ้าหมอนั่นมีพลังแบบนั้นจริงๆเหรอ
แผนของพวกแกน่ะ จะยังไงก็ช่าง แต่ดูเหมือนว่าจอมันบูไม่ได้โดนยาสลบของพวกแก แต่หลับมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วสินะ งั้นกว่าจะตื่นคงใช้เวลาอีกหลายวันเลย
เออ สวัสดี แรงเหวี่ยงจะอะไรขนาดนั้น
ไม่มีใครปลุกได้เลยเหรอ
โอ้ หมอนั่นก็เป็นแบบนี้แหละ นี้ก็แย่สิครับ แถมพวกเราก็ยังระบุตำแหน่งของโมโระอย่างชัดเจนไม่ได้ด้วย มีแต่ต้องเตรียมพร้อมเท่านั้น โอ้ จริงสิ ให้พวกเราช่วยจับกุมไหมล่ะ ถ้าไม่รบกวนมากเกินไปแล้วก็ โอ้ พวกเรายินดีเลยล่ะ น่าสนุกว่าไหม เบชิต้า
ชิ กดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ให้ครบ ยี่สิบ ไลค์ แล้วก็สามารถโดเนทสนับสนุนเราได้ช่องทางนี้เลยครับ